ครับสวัสดีครับ ประภาส บอนไซมะพร้าวนะครับ มื้อนี้ผมก็สิมากรีดตกแต่งมะพร้าวบอนไซของผมเด้อ ตอนนี้ ผม ยกรากแล้วก็ลงแรกไว้เรียบร้อยแล้ว พร้อมเปลี่ยนกระถางน้ำครับนี่ กระถางเอ๊ะเป็นอย่างนอแสงบ่ได้บ่ <coughs> พร้อมเปลี่ยนกระถางน้ำครับ วันนี้ผมก็จะมากรีดตกแต่งโคนนิดหน่อยแล้วก็ จะเปิดยอดครับ ยอดที่ หุ้ม ไว้หลายๆสูงขึ้นมานี่ลักษณะจั่งซี้ครับนี่ ผมจะเปิดออกครับนี่ ก็ ใกล้ๆปีแล้วละแต่ยังบ่ทันได้ครับ ทีนี้เดี๋ยวเอาเริ่มกันเลยเด้อครับ บรรยากาศก็คือยังฝนที่ตกนี่แหละครับผมได้คัตเตอร์น้อยครับ ปกติผมก็ใส่มีดกรีดโดยตรงนะครับมีด แกะสลักมีดกรีดจังซี่แหละครับผมแต่ว่า ผมก็บ่ได้สั่งมาครับช่วงนี้ แต่ว่าราคาเพิ่นก็ค่อนข้างอยากสูงอยู่ผมก็บ่ได้สั่งมา นี่ครับเขาแต่งออกให้เขาครับ เป็นจังสีเขาแต่งออกให้เขาเลยครับนี่ บ่ต้องให้เขาหุ้มอยู่เปลือก แต่งออกมันก็สิออกเป็นเหลือแต่โคน ซุ้มนี่ก็สิเป็นการสร้างลำต้นไปโดยปริยายครับนี่ครับเขาแต่งออกจังสีให้เขาครับ นี่ครับ จังสีเขาเอาบ่ต้องเอาไว้ครับแต่งออกเลยนี่ครับ แต่งออกที่นี่งวดที่แล้วผม กรีด งวดที่แล้วแล้วผมกรีดนี่ ผมเผยเหตุการณ์หักครับนี่ การหัก หักก็หักอยู่ในที่นี่พอหักอยู่ในปุ๊บเทื่อเฮาสิได้กรีดมันออกเทื่อสิฮอดถึงอ่ะ มันก็เสียโอกาสที่เฮาสิได้โชว์แท้ที่จริงไอ้ เฮาจะได้มาโชว์ก่อนแต่กลับว่าไปหักอยู่ในเฮาก็เลยบ่ได้ครับ กิ่งนี่ผมก็ต้องเอาออกเด้ เอาออก เพราะว่า มัน พอเอาออกแล้วนะความหมายก็ต้องเอาออกลอกกิ่งนี่ลงมาทดแทนตรงนี้ครับนี่ เอาแตงออกเขาก็สิได้ประมาณนี้ครับนี่ จังสีครับลากจังสีเลยครับ ลากปลายมีดขึ้นบนครับ เขาจะบังคับคอนโทรลมีดได้หลายกว่าครับ ถ้าลากลงล่างเนี่ยตะเลิดสุดเลยครับผมนี่ครับออกจังซี่ครับนี่ นี่ครับ นี่ออกสีเลยครับ จะออกแบบนี้ให้เห็นเลยครับนี่ เฮาก็ มาเอาออกตรงนี้ออกให้เกลี้ยงเก่าครับให้มองสวยงามครับ นี่ครับ ต้นนี้คือกันครับข้างในเขาก็ต้องกรีดให้เป็นเหมือนกับบักพร้าวที่ว่ามีกิ่งปกติครับ นี่ครับค่อยๆแต่งรอบครับ นี่ครับเขาก็ออกสีเลยครับ เพราะว่าถึงว่าเขาสิหักแล้วเขาก็ต้องแต่งให้เขาเป็นปกติครับ ที่กิ่งนี่ก็ต้องเอาออกน้ำครับผม เดี๋ยวผมมาออกให้เลยให้เลยให้เห็นเลยนะครับเด้อ กรีดจังซี่ครับกรีดให้เป็นขยักมาครับ นี่ครับเอาให้ขาดออกจังซี่เลยครับ มีดค่อนข้างจะคมหน่อยนึงครับนี่ครับ เอาก็มาแต่งนี่ออกครับ แล้วที่ว่าผมว่าหักแล้วบ่เกี่ยวมั่งนี่ก็เขาก็ต้องแต่งคือเขาเลยแต่งคือไอ้ที่เขาสมบูรณ์อยู่ครับเพราะว่า เสมือนเขามีกิ่งหนึ่งอยู่แต่ว่าเขาหักไป นี่ครับให้ไอ้ก็มาเข้าขั้นที่สองครับ ว่าขั้นที่สองขั้นแรกครับขั้นแรกปึ๊บ ค่อยๆเฮ็ดลงมาครับลาก ปลายมีดเบาๆครับ เฮ็ดทั้งสองฝั่งคือกันครับ นี่ครับ พอได้แล้วเขาก็เอาลงมาอย่างสี่ครับ ค่อยๆเขียนออกครับนี่ นี่ค่อยๆเขียนออก ป้องกันบาดเจ็บที่สุด ทีนี้พอเอาลงได้เขาก็นิดหน่อยครับ ใหญ่หักอีกคือเก่าครับ หักไปบางหันโอ้ยเสียดายแห้ง เพื่อจะได้เด้ครับกิ่งหนึ่ง นี่ครับบาทนี่สำคัญเลยครับนี่ แล้วแต่ความถนัดไปครับ อันนี้มันติดลูกครับที่ลากลงลากบ่ได้มันติดลูกผมก็ต้องลากขึ้นครับ ลากขึ้นตามแนวที่ว่ามันเป็นใหญ่ด้วยครับเด้ออย่าลากออก เกินใหญ่ไปครับนี่ พอลากแล้วเขาที่แตก หยะปุ๊บมาหน่อยหนึ่งทันทีเพราะว่าเขาไม่มีสิ่งที่รัดให้เขาอยู่ได้แล้วนะ เขาก็พร้อมที่สิบานเป็นทรงพุ่มของมะพร้าวบอนไซเฮานะนี่ครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ประมาณนี้ครับ อันนี้ลากลงได้ครับเพราะว่าบ่มีหยังติดครับนี่ พอลากลงแล้วปุ๊บ มันก็เอาออกสีเลยครับนี่ ดึงออกสีครับดึงออกด้านข้างเลยเฮาเบิ่งว่าอ่อนหลายส่ำใดนี่คืออ่อนครับนี่ เขาออกหลายสิยืนบ่ได้เฮาก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ไว้ส่ำนี้อันนี้แล้วแต่ที่ตัดบ่ตัดบ่มีผลแล้วครับแต่ว่าผมตัดออกซะเลยดีกว่าเพราะว่า นี่ครับ พอออกแล้วก็ดัดอีกคือเก่าครับดัดระมัดระวังครับนี่ครับ นี่ครับ ดัดจังสีเลย แต่อย่าให้หักปอครับ นี่ครับ นี่ก็เหลือเท่ากับเหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็สิออกมานี่ครับ เป็นทรงสมประกอบพอดีครับ อันนี้นี่เขาเอิ้นว่ากระถางเซรามิกครับนี่ นี่เซรามิก ผมเปลี่ยนมาหาไว้ให้แล้วครับ เป็นเซรามิกเรียบร้อยเลย นี่ มันมีคู่หนึ่งเนี่ยกับกระถางเซรามิก แต่ว่าผมไปวางไว้อยู่แก่ใดก็บ่ฮู้ แต่ว่ามันเป็นคู่กัน ต้นคล้ายๆกัน รูปทรงคล้ายๆกันนี่แหละครับ ผมสิเฮ็ดไว้เป็นคู่ของเขาครับ อย่าให้บาด พยายามป้องกันการบาดเจ็บ หน้าฝนนี่คือเลี้ยงง่ายครับนี่ครับ จังซี่ครับ พร้อมที่สิเป็นรากออกใหม่ให้เฮามาเบิ่งได้เลยครับนี่ สิเอารากเขาก็เอาผ้ามาพันต่อให้เขาลงจังซี่ ออกได้เลยครับ ต้นนี้ถือว่าเสร็จสิ้นครับ นี่ครับ ถือว่าเสร็จสิ้นการกรีดแต่งโคนเปิดยอดครับ นี่ครับ นี่เลย จังซี่ สิอยู่จังซี่เลยครับนี่ อ่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ผมก็มาลงคลิปดีๆ ให้เพื่อนๆ แฟนเพจเฮาได้เบิ่งได้ชมกัน ผมก็ไปเบิ่งไปชมของเพิ่นมา ผมก็เอาของเพิ่นมาเป็นแบบอย่างก็มี แต่อีกส่วนหนึ่งก็ทักมาหาผมบอกว่า ผมก็เฮ็ดบ่เก่งหรอกครับ แต่ว่าพอดีเปิดมาเห็นพอดีเขากำลังเฮ็ด เขาบอกว่าขอไปเป็นแบบอย่างแหน่ ก็ยินดีเด้อครับ ภูมิใจพร้อมครับ ที่ของของเฮาได้เผยแพร่ต่อไปนะครับผม ในสิ่งดีๆ ครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะ ก่อนเนาะครับเนาะ ถูกอกถูกใจพอใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องประภาสบอนไซมะพร้าวเด้อครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ